กศน.ตำบลพรรณาขอนำเสนอข้อมูลเพื่อประกอบการประเมินคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ 2565 ดังนี้
กศน.ตำบลพรรณาเป็นหน่วยงานจัดการศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ภายใต้การบริหารงานของนายชาญชัยพลกองเสงผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร
กศน.ตำบลพรรณาตั้งอยู่ที่ 404 หมู่ที่ 6 ตำบลพรรณา อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ภายใต้การบริหารงานของนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรรณานิคม มีบุคลากรครูในการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.ดังนี้ นางสาวกัญชลิตาอนันติ หัวหน้ากศน.ตำบลพรรณา นางสาววรรณวิสาภาจิงศรีครูกศน.ตำบล นางสาวกนกวรรณกรมแสงครูศูนย์การเรียนชุมชน กศน.ตำบลพรรณาได้ทำงานสนองนโยบายของรัฐบาล สำนักงานกศน.และตามหลักเกณฑ์กศน.ตำบล 5D พรีเมียม ที่มีผลเชิงประจักษ์ดังนี้
ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Teacher บุคลากรครูกศน.ตำบลพนามีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ในการพัฒนาการศึกษาความรู้ใหม่ๆอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพในด้านต่างๆ ดังนี้กศน.ตำบลพนา มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.มีการบริหารจัดการในด้านวิชาการ การจัดทำข้อมูลระบบฐานข้อมูลที่บริหารจัดการที่ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 กศน.ตำบลพนา มีจำนวนนักศึกษาในระดับประถมศึกษาจำนวน 10 คน มัธยมศึกษาตอนต้น 15 คน มัธยมศึกษาตอนปลาย 17 คน รวมนักศึกษาในความรับผิดชอบ 42 คน กศน.ตำบลพนา มีระดับความสำเร็จการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานครบถ้วนสมบูรณ์ เป็นไปตามเกณฑ์ตัวชี้วัดกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม
มีจำนวนนักศึกษาที่มีสิทธิสอบเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET จำนวน 21 คน เข้าสอบ 20 คน คิดเป็นร้อยละ 95.23% มีนักศึกษาจบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4 ภาคเรียนจำนวน 17 คน จบหลักสูตร 16 คน คิดเป็นร้อยละ 94.11% มีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 42 คน เข้าสอบ 42 คน คิดเป็นร้อยละ 100%
และมีจำนวนนักศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป ในรายวิชาบังคับทุกระดับคิดเป็นร้อยละ 88.09%
ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลพนา มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ให้มีความดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ อาคารมีความมั่นคงเป็นสัดส่วนและมีความปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก 5 ส ช่วยส่งเสริมให้กระบวนการเรียนการสอนดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตรและมีความสุขในการเข้าใช้บริการ
ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลพนามีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย ที่มีผลเชิงประจักษ์โดดเด่น และมีการปฏิบัติที่ดี กศน.ตำบลพนา มีการใช้กระบวนการการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ On-site On Air Online On Demand และ On Hand เข้ามาผสมผสานในการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการใช้ห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom ClassStart มีการจัดทำสื่อในรูปแบบออนไลน์ มีแพลตฟอร์มออนไลน์ e-learning และมีการออกแบบกิจกรรมในรูปแบบ on demand สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน และความต้องการของกลุ่มเป้าหมายอย่างครอบคลุม และเป็นระบบโดยคำนึงถึงต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลพนา มีภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน ภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งแม้แต่บวร บ้าน วัด โรงเรียน กศน.ตำบลพนา การร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ซึ่งมีความเต็มใจ ตั้งใจ และพร้อมที่จะให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุน กิจกรรมกับศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพนานิคม และกศน.ตำบลพนาเป็นอย่างดี
ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลพนา มีการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้กิจกรรมการเรียนการสอน มีสื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งกศน.ตำบลพนา
ใช้ระบบรูปแบบพนาโมเดลเข้ามาใช้ในการจัดกิจกรรม
มีการจัดทำในรูปแบบอนาล็อกทำมือ มีการจัดทำโดยใช้สื่อดิจิทัล สุดท้ายคือมีการนำสื่อทั้งสองอย่างมาทำเป็นนวัตกรรมในรูปแบบ Hybrid Learning E-Learning โดยมีการเรียนรู้แบบผสมผสานระหว่างในห้องเรียน ควบคู่ไปกับการเรียนออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และบรรลุผลสัมฤทธิ์ในการจัดการศึกษาให้ดีที่สุด ผลงานที่ภาคภูมิใจปีงบประมาณ 2564 ได้มีการเข้าถวายงานการทำเวิร์กช็อป การทำผ้ามัดย้อม แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในการเสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ณ กลุ่มทอผ้าย้อมครามบ้านดอนกอย ตำบลสว่าง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร และเข้าถวายงานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ ในการเสด็จส่วนพระองค์ เปิดศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านคำขา อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร กศน.ตำบลพนาขอจบการนำเสนอข้อมูลการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ